เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Corolla ปี เก้าแปด ครับรถสวยๆเดิมๆราคาถูกๆ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองไปขับใช้งานเดินทางไกลกันแดดกันฝนได้สบาย เครื่องเกียร์ดีเล่มชุดโอนครบนะครับเครื่องหัวฉีด หนึ่งพันสามร้อย cc ประหยัดมากๆห้องเครื่องเดิมๆบอดี้เดิมๆไม่มีชนหนักภายในก็ยังสมบูรณ์ครบครับเบาะหุ้มหนังเกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ โดยรวมแล้วพร้อมใช้ได้เลย ยางอะไหล่ก็มีให้ครับบอดี้ดีมากๆน้ำมันล้วนไม่เคยแก๊ส เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย cc ครับสมบูรณ์ครบพร้อมใช้ครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเอง ครับใช้งานคุ้มๆ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถ สภาพดีราคาถูกเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคันนี้อยู่บุรีรัมย์ครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ